อ้าวกลับหัวทำไม สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องถังดับเพลิง สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ บ้านใครนะครับ มีถังดับเพลิงแบบนี้อยู่ในบ้านและซื้อมานานแล้วหรือยังครับ แต่ถ้าเราซื้อมานานแล้ว ลองทำแบบผมนะครับ ถังดับเพลิงจะมีอายุอยู่ได้นานมากเลยครับ และใช้ได้ตลอดไม่มีการเสียนะครับ โดยการทำแบบนี้กับถังดับเพลิงนะครับ ทุกๆ 2-3 เดือนนะครับ เมื่อถังดับเพลิงตั้งแบบนี้อยู่นานแล้ว สารด้านในนะครับ จะตกตะกอนลงไปสู่ด้านล่าง และเมื่อเราใช้นะครับ ถังดับเพลิงอาจจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าทำแบบผมแบบนี้นะครับ ถังดับเพลิงจะมีอายุและใช้ได้ยาวนานเลยครับ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับ ยกถังดับเพลิงออกและคว่ำถังดับเพลิงเลยครับ และนำไปกลับหัว เราจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง เราจะมากลับลงที่เดิมครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า เรากลับหัวถังดับเพลิงเพราะอะไร เรากลับหัวถังดับเพลิงแบบนี้นะครับ เพื่อให้สารด้านในหรือแก๊สด้านในนะครับ ขยายตัวได้บ้างและไม่ตกตะกอนนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราจะมากลับถังดับเพลิง ให้หัวของถังดับเพลิงนะครับ กลับไปสู่ท่าเดิม นี่ครับ และนี่เป็นวิธีดีๆนะครับ ในการช่วยถังดับเพลิงที่เราซื้อมานะครับ ใช้ได้นานๆนะครับ 2-3 เดือน เราจะมากลับ 1 ครั้งนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ จากทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นำเสนอวิธีการเก็บถังดับเพลิง เราจะได้ใช้ถังดับเพลิงได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆ และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ วิธีนี้นะครับ เก็บถังดับเพลิงได้ยาวนานเลยครับ